Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I feel.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอยู่กับผมเก้นะครับผมในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 นะครับผมในแมปของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอ เห็นผมเตรียมของไหมครับผม โอเค วันนี้เราจะไปDN กันนะครับผม ซึ่งเหตุผลที่หายกันไปนานเนี่ย อาจจะไม่ว่างนะ แล้วผมก็ได้มาทำการนอกรอบไว้นะครับผม แล้วก็ได้ไปเจอกับ DN แล้วนะครับผม ผมไปหา DN จนเจอเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกัน ต้องถามว่าทำไมไม่ได้อัดคลิปตอนไปหานะครับผม นี่จะบอกว่าผมก็คิดว่าตัวเองอัดแล้วไง ก็พูดมาซะนานเลย ในสุดท้ายก็ยังไม่ได้อัดเลยนะครับผม ก็คือแบบลืมอัดคลิปอะ กดอัดแล้วมันไม่บันทึกให้นะครับทุกคน โคตรจะเป็นอะไรแบบเสียดายมากเลยนะครับผม โอเค เราจะทำการไป DN นะ ผมได้ทำการเชื่อมประตู Nether ไปละ ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับผม ขนาดแบบเชื่อม Nether นะทุกคน เอาจริงๆ ไกลมากเลยอะ เส้นทางที่เราจะไปเนี่ยไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับผม อาจจะมีพวกปากกาโฮ่นะ เอาจริงๆ <laughs> เอ้ย มี Enderman ด้วย ตรงนี้ผมจะไม่อยากไปยุ่งกับเขานะครับ ไม่งั้นเขาจะผลักเราตกลาวาแล้วเราจะตายได้นะครับผม โอเค เราจะไปสู้กับมังกรกันนะครับผม ซึ่งเหตุผลที่ไม่ได้พาหาก็เพราะแบบนั้นแหละครับทุกคน เฮ้ย พิกลินมันยิงผมตกลาวาไหมเนี่ย ช่างมันก่อน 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 ได้ยินเสียงปากกาโฮ่นี่ก็ร้อนเหมือนกันนะทุกคน นี่ทางนี้ผมไม่ได้ต่อ ผมต่อแบบนี้เลย แบบถ้ามันสอยล่วงก็คือล่วงอะทุกคน เอาจริงๆ ไม่มียากันไฟด้วยเนี่ย คือทางข้างหน้านี่จะเป็นทางยาวเลยนะ ดีผมเอาธนูมา ผมก็ได้เตรียมของแบบไปที่เรียบร้อยแล้วแหละ ก็มีธนู Infinity นะ ใส่กับเฟรมด้วย โอ้ ปากกาโฮเกิดแล้วช่างมัน อย่าไปสนครับ ใกล้ถึงแล้วทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะไกลและทางมันก็อันตรายด้วยนะ เอาจริงๆ <sighs> ต่อทางนี่อะไรแบบเนี้ย คือได้มาต่อนอกรอบมาแล้วไงทุกคน โอเค โอ้ ใกล้ถึงแล้วฮะทุกคน ใกล้ถึงแล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นี่มันติดไบโอมหินเบาะซ้อเลยนะทุกคนเนี่ย ซึ่งเป็นไบโอมที่ผมเกลียดที่สุดใน Nether แล้ว อุ้ยหยับ magma block ลืมบอกไปนะ ผมก็ได้ทำการนี่ใส่พวกชุดเกราะเนี่ย ให้มันเป็น mending หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งก็เปลือง emerald มากนะ เสีย emerald ไปเยอะมากเลยทุกคน โอเคนี่ผมจะเข้าไปให้ดูนะครับว่า The End นะครับผมไม่มียาฮิวเลยนะทุกคน คือผมไม่มี Nether Wart ที่จะเอามาปรุงยาไง มีแต่แท่ง blaze นะครับผม นี่ผมก็ได้มาตั้งไว้ตรงนี้นะโอเค ผมจะทำการ save พิกัดตรงนี้ไว้ก่อน เผื่อที่เราตายเราก็ได้จะมาเกิดตรงนี้นะ เราจะไปกันเลยไหมทุกคน โอเค เราจะ อ๋อ ลืมบอกไปว่าตอนแรกมา มันแตกไปนะครับผม แบบผมก็เหลืออยู่10อันไง คือในเนี้ยมันไม่มีให้สักอันเลยไง ผมต้องกลับไปเอามา โอเค ได้แล้วนะครับผม โอเค go to the end ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะทุกคน อู้ ขอบคุณมากที่เป็นห้องแบบนี้ให้นะ แล้วเราจะขุดขึ้นไปทางไหนอ่ะ โอ้ เสียงมังกรมาแล้วฮะ ทางนี้หรือ อู้ ทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้ไม่ใช่ อุดก่อน ทางนี้หรือเปล่า มันน่าจะอยู่ทางนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะทุกคน เอาจริง ผมก็ไม่เคยมาสู้กับ Ender Dragon สักทีแบบโดดเดี่ยวเดียวดาย อ่ะ มาละ อ่ะ ทางนี้แหละ ผมว่าน่าจะถูกแหละ นี่ไง โอ้โห เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว เสา แล้วผมจะเอาขึ้นไปยังไงนะฮะ ผมขอหลบตรงนี้ก่อนได้ไหม แล้วทำการยิง โดนไหม ไม่โดนอีก เอ้ย ผมเป็นคนที่ยิงธนูไม่แม่นนะ เอ้ย ไม่โดนจริงเหรอ โดนดิ โดนให้หน่อย เดี๋ยวทุกคน ขออนุญาตเอา Ender Pearl มาไว้ใกล้ๆมือ แล้วก็น้ำมาก่อน <laughs> ขอแบบเตรียมตัวก่อนไง เออ โอ้ย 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 อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวคุณ ผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะ <coughs> ขออภัยฮะ ขออภัย ยังไม่ทำอะไรเลยอะ กินแอปเปิลทอง เพิ่มเลือดสักหน่อย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยว ใจเย็นสิ โอ้ย Enderman เนี่ย รำคาญที่สุดแล้วนี่ เองเนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวเราทำการ เอาไงดีทุกคน ผมไม่ได้ใช้ขวาน scaffolding ต่อเข้าไปเลย โอเค ต้องระวังหน่อยนะฮะ ไม่งั้นนี่ตายแน่เลยอะ ใจเย็นๆสู้กับมังกรแล้วไม่รีบนะ ตุ้มเดี๋ยว นั่นไงหุยโอ้โหมี Feather Falling โชคดีไปทุกคนเอาจริง ขอกินสักหน่อยแล้วกัน แหมถ้าไม่มี Feather Falling นี่ นั่นไงนั่นไงเองจะไม่ให้ข้าขึ้นไปเลยเหรอ <laughs> เองจะไม่ให้ข้าขึ้นไปเลยเหรอ โอ้โหดูมันชน Scaffolding ผม พังเลยฮะทุกคน คือเราต้องยิง เสามัน นั่นไง อู้ไม่โดนอีกเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่แม่นขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ my god โอ้โหเกือบตาย เอาจริงผมไม่เคยที่จะยิงอะไรโดน เลยอะทุกคน โดนไหมไม่โดน เอ้ยอะไรมันจะไม่แม่นขนาดนั้น เอ้ยโดน ขอเถอะโอ้โหสักหนึ่งเสาก็ยังไม่ได้เลยนี่ เฮ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นอ่ะ ลมหายใจมังกรลมหายใจมังกร เดี๋ยวผมยิงไม่โดนสักเสาเลยนี่ สวย พี่ตั้งฐานก่อน เดี๋ยว ตั้งฐาน นี่ ลมหายใจมัน นั่นไงเสาอีกเสา ต้องโดนแล้วแหละ ไม่โดนได้ไง หมด โอเค จัดการไปอีกหนึ่งเสาฮะ เอาอะไรอ่ะ โอ้ย นั่นไงอีกหนึ่งเสา ไม่ได้อีก มา ใกล้หมดยังใกล้หมดยังในกี่เสานี่ ภาษาก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะทุกคนตอนเนี้ย เอ้ยหมดยังเอ่ย เอ็งมีเสาโอ้ยเสาฮิว สูงมากเลยอะ เอ้า สวยหนึ่งเสา แหม เหลือกี่เสาเอ่ย เฮ้ย โอ้โห หมด น่าจะหมดแล้วนะทุกคน เอาจริง หรือ โอเค มา โอ้ ไม่มีน้ำแล้ว น้ำหายแล้ว รอ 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 ทีนี้ก็ทำได้แค่แบบ โอ้ เอาอีกละ เอาอีกละ โอ้ย ในเนี้ยมันมีตัวเสือกฮะทุกคน เฮ้ย ต้องขออภัยกับคำหยาบด้วย ไม่ติดไฟ โอเค ผมยังไม่ได้ทันทำอะไรมาเลยนะทุกคน อินแมนแม่ง โอเค ตีไม่โดน โอ้ย เป็นหลุมเป็นบ่อ ที่ฮิวมันน่าจะหมดแล้วนะทุกคน เอาจริง หรือมันยังเหลือวะ โอ้ว่าแล้วมันยังฮิวได้นี่หว่า เสานี้นี่เอง โอ้ โอ้ย Ender Dragon เอ๋ย แตกยังวะ แตกยังอ่ะ น่าจะ โอ้โห เดี๋ยว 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 มา โอ้ เกือบตาย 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 อ่ะ ขอพักก่อน หิวเลือดก่อนได้ไหม แล้วจะกดย่อทำไมเนี่ย ทุกคนครับ ผมก็ได้ฆ่ามังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ไอ้ห่าเอ้ย โปรแกรมมันหยุดอัดไปเองตอนไหนวะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย คือแบบอยู่ดีๆโปรแกรมมันหยุดอัดไปเองนะครับทุกคน ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม คือแบบเสียดายมากอะ คือแบบโอ้โห อะไรวะ อยู่ดีๆแบบโปรแกรมมันก็หยุดอัดไปเองอะทุกคน โอ้ ไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย คือแบบ จบเลยฮะ จบเลย โอเค ไม่เป็นไรงั้นอะ จบดีอย่างเงี้ย หามันเอ้ย โปรแกรมหยุดอัดเองจบครับผม ไม่ได้ฆ่ามังกรให้ดู ก็ได้มาฆ่านั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มีฉากตอนจบไง เฮ้ย เสียดาย เสียดาย เอาจริง เสียดายมาก เอ้ย โอเค นี่มาทำอะไรหรอ เคลียร์พื้นที่ที่จะฆ่า Wither Boss โอเค นะฮะ เฮ้ย เป็นอะไรที่แบบ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โปรแกรมอัด ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมาก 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 โอเค ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะ แหม่ โอเคครับทุกคน แหม่ เสียอารมณ์เลยอ่ะจริง คลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไป หา End City กัน เนาะ โอเค ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอเคลียร์กับ Enderman ตัวนี้ก่อน อะไรกันนะกันหนา มา จะมาก็มา มาดิ เนี่ย มาแล้วก็วาร์ปหนี กระจอก มา มาดิ อยู่ไหน อยู่ไหน โอเค ทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาก่อนเสียอารมณ์เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวพาไป หาอะไรนะ หา End City เนาะ โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ